สรุปราคาผักราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรประจำวันที่
ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกห้า ราคากวางตุ้งใบวันนี้สูงสุด สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคากวางตุ้งดอกวันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคากวางตุ้งไต้หวันวันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคากะหล่ำดอกวันนี้สูงสุด สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคากะหล่ำปลีแต่งผลวันนี้สูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคากะหล่ำปลีไม่แต่งผลวันนี้สูงสุด สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคากะหล่ำปลีม่วงวันนี้สูงสุด สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคากะหล่ำหัวใจวันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาคะน้าต้นวันนี้สูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาคะน้ายอดวันนี้สูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกาดขาวหรือลุยแต่งผลวันนี้สูงสุด สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกาดขาวหรือลุยไม่แต่งผลวันนี้สูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกาดหอมวันนี้สูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกาดเขียวปลีวันนี้สูงสุด สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักบุ้งจีนวันนี้สูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักบุ้งน้ำมัด ยี่สิบห้า กรัมวันนี้สูงสุด เจ็ดสิบ บาทต่อมัด ราคาผักบุ้งนามัด สิบ กรัมวันนี้สูงสุด หกสิบ บาทต่อมัด ราคาผักขึ้นช่ายวันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาต้นหอมวันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักชีฝรั่งวันนี้สูงสุด เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักชีลาววันนี้สูงสุด หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักชีไทยวันนี้สูงสุด สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม ราคารากผักชีวันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบสะระแหน่วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบกะเพราวันนี้สูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบกุยช่ายเขียววันนี้สูงสุด แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบยี่หร่าวันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบแมงลักวันนี้สูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบโหระพาวันนี้สูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาต้นกระเทียมวันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกาดแก้ววันนี้สูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกาดหางหงส์วันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาดอกกุ้ยช่ายวันนี้สูงสุด แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคากุ้ยช่ายขาววันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาดอกหอมวันนี้สูงสุด หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบมะกรูดวันนี้สูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบชะพลูวันนี้สูงสุด สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาต้นตะไคร้วันนี้สูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคากระชายซอยวันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคากระชายหัววันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาข่าอ่อนวันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาข่าแก่วันนี้สูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาขิงซอยวันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขิงหัววันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขิงอ่อนวันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกขี้หนูสวนหอม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกกะเหรี่ยง วันนี้สูงสุด เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกจินดาเขียว วันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกจินดาแดง วันนี้สูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกซุปเปอร์ฮอตเขียว วันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกซุปเปอร์ฮอตแดง วันนี้สูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกชี้ฟ้าเขียว วันนี้สูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกชี้ฟ้าแดง วันนี้สูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกยอดสนเขียว วันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกยอดสนแดง วันนี้สูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกยำขาว วันนี้สูงสุด แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกยำเขียว วันนี้สูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกยำแดง วันนี้สูงสุด ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกหยวก วันนี้สูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกเหลือง วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกไทยอ่อน วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาถั่วฝักยาว วันนี้สูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาถั่วพู วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาถั่วลันเตา วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ราคาลูกน้ำเต้า วันนี้สูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาบวบงู วันนี้สูงสุด สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ราคาบวบหอม วันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาบวบเหลี่ยม วันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาฟักเขียวอ่อน วันนี้สูงสุด สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาฟักเขียวแก่ วันนี้สูงสุด สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ราคามะระขี้นก วันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคามะระจีน วันนี้สูงสุด สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคามะละกอดิบ วันนี้สูงสุด สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือพวงเด็ดขั้ว วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือพวงไม่เด็ดขั้ว วันนี้สูงสุด เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือม่วง วันนี้สูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือยาว วันนี้สูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือลาย วันนี้สูงสุด สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือลิง วันนี้สูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือสดิ้ง วันนี้สูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือไข่เต่า วันนี้สูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเปราะ วันนี้สูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเหลือง วันนี้สูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาแตงกวาเบอร์กลาง วันนี้สูงสุด สิบหก บาทต่อกิโลกรัม ราคาแตงกวาอ่อน วันนี้สูงสุด สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ราคาแตงร้าน วันนี้สูงสุด สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ราคาแตงไทยอ่อน วันนี้สูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาแตงโมอ่อน วันนี้สูงสุด สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกหวานเขียวแดงเหลือง วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาฟักทองคางคกเบอร์เล็ก วันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาฟักทองคางคกเบอร์กลาง วันนี้สูงสุด สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ราคาฟักทองคางคกเบอร์ใหญ่ วันนี้สูงสุด สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเทศท้อเขียว วันนี้สูงสุด ยี่สิบสาม บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเทศท้อแดง วันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเทศถอแดงปนเขียว วันนี้สูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเทศราชินี วันนี้สูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเทศสีดา วันนี้สูงสุด สี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเทศเนื้อ วันนี้สูงสุด แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาข้าวโพดฝักอ่อน วันนี้สูงสุด เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกระเฉดมัดสิบกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อย บาทต่อมัด ราคาผักปลัง วันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกรัม ราคาดอกสลิด วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักหวานบ้าน วันนี้สูงสุด แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักหวานป่า วันนี้สูงสุด แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาหัวปลี วันนี้สูงสุด สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบบัวบก วันนี้สูงสุด สามสิบห้า บาทต่อกรัม ราคาสายบัวลอก วันนี้สูงสุด แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรด เอ วันนี้สูงสุด สองร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรด บี วันนี้สูงสุด สองร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรด ซี วันนี้สูงสุด สองร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาหัวไชเท้า วันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาหอมแดงไม่ตัดจุก วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคากระเทียมไทยเบอร์เล็กเบอร์กลางเบอร์ใหญ่ วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาแครอทไทย วันนี้สูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาหอมหัวใหญ่ไทย วันนี้สูงสุด สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคามะนาวเบอร์เล็ก วันนี้สูงสุด หกร้อยห้าสิบ บาทต่อ หกร้อย ลูก ราคามะนาวเบอร์เล็ก วันนี้สูงสุด หกร้อยห้าสิบ บาทต่อ หกร้อย ลูก ราคามะนาวเบอร์กลาง วันนี้สูงสุด แปดร้อย บาทต่อ ห้าร้อย ลูก ราคามะนาวเบอร์ใหญ่ วันนี้สูงสุด เก้าร้อย บาทต่อ สี่ร้อย ลูก ราคาลูกมะกรูดเบอร์เล็ก วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อ ห้า กิโลกรัม ราคาลูกมะกรูดเบอร์กลาง วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อ ห้า กิโลกรัม ราคาลูกมะกรูดเบอร์ใหญ่ วันนี้สูงสุด สองร้อย บาทต่อ ห้า กิโลกรัม ราคาเห็ดกระด้าง วันนี้สูงสุด สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม ราคาเห็ดขอนขาว วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาเห็ดนางฟ้า วันนี้สูงสุด แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาเห็ดนางฟ้าภูฐาน วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาเห็ดฟางเบอร์เล็ก วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาเห็ดฟางเบอร์กลาง วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาเห็ดฟางเบอร์ใหญ่ วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักชะอม วันนี้สูงสุด สามสิบห้า บาทต่อกรัม ราคาแรดิส วันนี้สูงสุด เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์เล็ก วันนี้สูงสุด สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ราคาข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์กลาง วันนี้สูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์ใหญ่ วันนี้สูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาข้าวโพดหวานเบอร์เล็ก วันนี้สูงสุด สิบสาม บาทต่อกิโลกรัม ราคาข้าวโพดหวานเบอร์กลาง วันนี้สูงสุด สิบเก้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาข้าวโพดหวานเบอร์ใหญ่ วันนี้สูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม จบการรายงานสรุปราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ ท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ